สวัสดีและก็ทักทายนะครับผม สวัสดีและก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมอาณาจักรเสี่ยอาร์มครับ มาบุกอาณาจักรเสี่ยอาร์มครับผมกับล็อกกี้ <laughs>
ดาวเลย
ล็อกกี้น้ำเงินแก้วครับพี่น้อง <laughs> เอานี่จะเอาล็อกเอาล็อกกี้มาครับ ล็อกสามล็อกครับพี่น้องล็อกรถดำล็อกรถลากไปคู่ครับแล้วก็ล็อกหัวคัสซี่ เอาอีล็อกหน่อยทางผ่านครับผมแวะรับเหรียญน้ำเสียอามครับอุปกรณ์การพ่นสีครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์การเปลี่ยนแปลงนะครับ
นี่คือแบบตุ๊กตา สั่งมาแล้วว่าอะไร
สีเขียวเขียวโกบี ครับสีรถโอ้ยคันไม้เพิ่นครับ
ยี่อะไรก็แบบว่าใจ
รถคันไม้เพิ่น รถคันไม้เพิ่นโอ้ยสีจังไดมางามเถอะ
สั่งมาเบิดแล้วมันหาบ่ทันได้ใจมันหอดมาบ่ทันฮอด มันเบิดคือเลย
ล็อกกี้ครับพี่น้อง เจ้าล็อกกี้เอามาลากครับเอามาลาก โกเบโก้นะครับผม เอส เค ร้อย Mark ทรีครับ โอ้อันนี้สีเหลืองวะ หลังหางปลาสีเหลือง อ้าวสีมาให้ยังตัวนี้ นี่ครับสีอีกสองป๋องครับสีเคลือบเงา แลกเกอร์วะป้านี่
สีดำสีดำนี่สิมาพ่นแต่ที่ข้างนี้
อ้าวพระท่านพ่นบ่ทางนั้น พ่นไปเป็นบางรายการนะครับพี่น้อง พ่นหลายหมองแล้วครับผมใกล้เสียแล้ว แต่ว่าสีบ่ถือใจป้าอามมาสิ โอ้ผิดพลาดหลายป้าอามขาดการไว้ครับสีน้ำเงินแก้วหลาย พลาดได้จังได๋ป้า
มันบ่ขึ้น
<laughs>
เสียจีกับเบิดเป็นหมื่นเลย
มาชม ข้างหน้าครับ สีพระเจ้าบาทสี
นี่ละหาพัน ตั้งละ เจ็ดร้อย
บ่ ครับพี่น้องทางหน้าครับยังบ่ทันติดฟิล์มนะครับพี่น้องบ่ทันติดฟิล์มครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสีไปติดฟิล์ม จากวันนั้นถึงจากวันนั้นถึงวันนี้ครับ ความเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงบ่ทันได้ฝนตก
<laughs> ฝนก็ตกดีๆครับพี่น้องไปแรงงานมาหันได้สามเที่ยวครับ
กระจกกูสิกูเหลือเกิน
แรงงานมาหันได้สามเที่ยวเลยแวะมาเล่นน้ำปลาอ่ำ พอดีอยู่เฮือนพอดีวานตะบอยู่เฮือน
สุ่มมาเราไม่หนี
ครับช่วงล่าง พ่นสีดำแล้วครับเรียบร้อยเก็บงาน เป็นบางรายการ
ยังไปหลังคากับกระจกกระจกมาแล้ว
พื้นนี่ลอกออกแล้วพื้นตะกี้เป็นยางครับเป็นยาง ยางแถมมานำยางแบบหนาแบบหนัก ใส่อีกว่าป้ายางมัน
แต่อยุยังมันได้ตับ
วะ
ตักกลับมาข้างหลังอีก ฮะ
อืม เสียงบักกระโพกเพื่อเอาลงปลาเนาะบ้านใครเอาไผลงปลาเนาะ
กูได้เบิดเบียก ยังกูว่า
เดี๋ยวเพิ่นจะใส่อีกครับพี่น้องยางห้องนะครับเป็นยางห้องไม่มียางห้องอยู่นี่นะครับ นี่ครับเจ้าล็อกเราโอ้ยเอาล็อกเอาล็อกมาเยี่ยมยามป้าอาม
ฮะก็เปลี่ยนเลยเดี๋ยวเขาเปลี่ยนว่าง
อู้ล็อกกี้คันนี้กันชนสวย กันชนคืองามใช่ปะ รถเสียกล้องครับ กล้องพาณิชย์ <coughs> โอ้กันชนแบบงาม นี่ป้าว่าถามเปลี่ยนน้ำเพิ่นนี่ป้า กันชนนี่
ที่แจ้งจับ
พอดี <laughs> พอดีกันนี่ กันชนสวยครับผม
เงินไว้ได้อยู่นี่ไม่ใช่วะ
สวยสวย
โอ้ยเสียเสียมัน
คันนี้เป็นล็อกกี้นางฟ้านะครับนี่ คัสซีใหญ่นะครับโอ้งาม คัสซีเต็ม สวย คันนี้เขาจะมาตัดเป็นรถเทรลเลอร์ลากแมคโครนะครับลากโกเบ ร้อยสี่สิบ ซูเปอร์เอ็กนะครับของเสียกล้อง ดูช่วงล่างครับ
อีกอาทิตย์หนึงอีกอาทิตย์หนึง
สองเพลา โอ้เกียร์ไงครับ
อีต่างเนี่ย
เกียร์อีตัน พลังอีตันครับ
จักกูเสียแสงงานลงไปลงมานี่ก็มาแค่นี้
สวยสวย เคยมาตัดเทรลเลอร์ครับผมเฮ็ดเทรลเลอร์ลากไมโครครับ นี่ไมโครแล้วบัตมีเทรลเลอร์ ได้ยินข่าวว่าวันเสาร์เอาสิไปแก้หางปลา วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่จะถึงนี่แหละ ได้ยินข่าวว่าสิไปแก้หางปลาอยู่สารคามครับ เอามาใส่เจ้าล็อกกี้นะครับ
ไปเหลียวว่าหันไปเลย
มันเป็นเครื่องเรื่องเครื่องร้อยเก้าหาบ่
เราต้องหา
ร้อยเก้าหาแต่ว่าเกียร์เกียร์อีตัน สวยเต็มเส้นครับ สำหรับคัสซี
แม่นอยู่บ่
หืม
นี่
ไปเบิ่งปลามใส่ไฟเลี้ยวครับเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นใส่บ่ถือ <laughs> อ๋อต้องลุมต้องลุม
แม่นบ่
เอออันนั่นละหันลงทางนั้นละ
มาห่างกันแต่เดียวกูกันนี้
กระเบื้องนั่นมันยังเขาจอดอยู่กระเบื้องตัวอย่างได้ไหม <laughs> นั่นดิ
สู่ชีวิตอีหลีไปเหลียวโอ้
เออ เนี่ยเออจังสั่นแน่แม่
เอาเอา
เอาก็ว่าเฮ็ดสีดำบ่เฮ็ดบ่เอาใส่นำกันไปเลยกันชน
มันทีดับมันบ่เห็นมันเหมือนบ่
อืม
ไป
แม่นอยู่
แก้มแก้มขางสามพันบ่
สองข้างนั่น
อืม กับอัน กับอันตัวนี้
ร่วมกันน่ะบ่
บ่ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่เนาะ พันเท่าไหร่เนาะ อ้าว
ตัวนี้ตัวตัวนี้ก็ต่างหากกันบ่ตัวนี้
สิใส่อยู่ แม่นตัวนี้นี่อัน สามพันสามพันเท่าไหร่เนาะแบบ
เฉพาะตัวนี้นั่น
แม่นแบบแต่แต่ว่ามันเป็นแบบเรียบเบิดเด้
เออ
อันคือของอันไอ้นั่นน่ะ
เออ
คันแนวนี่คือของบ่ใช่ดันพันหา
เออคือของกูนี่ปัญหานะ
อืม
ล็อกกี้ครับผมล็อกกี้สามล็อกกี้ครับจอด มีล็อกกี้หกล้อคันหนึ่งแล้วก็ล็อกกี้สิบล้อสองคันครับ
กันล็อกเครื่องกล้วย
ล็อกล็อกแท้ก็ล็อกปลอมครับ <laughs> คันนี้ล็อกแท้ครับนี่ รถห่างบ่แม่นแน่เนาะ
อืม
รถ
มันสีเต็ม
ห้างแท้ครับ
ใช่
ซาลาปานี่รถห่างแท้ให้กันครับผม
รถห่าง
รถห่างแท้ครับ <laughs> โอ้สี เป็นสีเขียวโกเบครับ สวยตามงบครับบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยนะครับ เงินมันหมุนบ่ทันเนาะเฮ็ดจังไดเฮ็ดตามมีเงินมีนะครับ
สู่ชีวิตชีวิตสู้กับ
เออ สวยตามงบนะครับบ่งามก็สร้างไผว่าบ่งามก็สร้างเพิ่น งามคือเก่าแล้วเฮา ต่อถือบ่ล่ะเบิ่งปลามันต่อไฟครับผม
เดี๋ยว
ถ้ามันถือได้มันจะเปิดแล้วดังตับโลดเด้
ตัดไปมันเนี่ยแบบเดี๋ยวนี้
อืม เปิด <laughs> เปิดดังตุบโลดควันห้อมโลดห้วย หม้อแบตเอาอันนี้ใส่ไหมบ่นี่อัน
ตกเปียก
บอกแป๊กเป็นนี่
มันไฟเสียที
บ่ พ่นบังไว้พ่นบังนะครับถึง สีหอดแน่บ่หอดแน่ครับหม่องหอดก็งามอยู่ครับหม่องบ่หอดก็สร้างเพิ่นโอ้ยไผไปส่องเบิ่งปานนั้นดอก
หวดดู
เออเอา ยางบ่ต้องซื้อครับยางใส่จนลืมข้าวยาง
กันมาขายคน
ฉันบ่ขายก่อน
โอ้ย
อืมเป็นไรคือบ่
ตัดแม่มันเนี่ยเดี๋ยววะจัก บอกว่าบอกว่าสิบ่หมุนจ้างอยู่ เอ้า
อืมโทรหาทางหน้ารถ
สีดำ พ่นมันกับพ่นไปกันแม่งบ่ไปถึง สีดำนี่สีดินนี่
รู้บ่เบิ่ง มาชมความเปลี่ยนแปลงของเจ้าล็อกกี้เสี่ยอาร์มครับไปแลเบิ่งคลิปเก่าได้อพี่น้องครับผมจากมือแรกที่เอามาครับ จนมาฮอดมือนี้ครับผมเว้ยคนละสีครับ มือนั้นมาหัวสีน้ำเงินครับพี่น้องไปไล่เบิ่งคลิปเก่าด้วยนะครับ คันนี้เอามาจากมหาชนะชัยนะครับใครที่ดูคลิปเก่าอยู่นะครับ บ้านสางแป้นครับผม อำเภอมหาชนะชัยนะครับ ตอนนี้มาเป็น ผู้สาวปทุมราชแล้วครับตอนตอนนี้แต่งตัวใหม่แล้วอยี่นี่ ป๋ากำลังดูแลเรื่องไฟครับผมโว้ยต่อยานบ่ถือ
หัวงอกเบิดตัวไฟ
อืม คนยานมันต่อไฟบ่ถือย่างหุ่นอยู่บัดหาหยังล่ะบัดนี้
สายไฟก่อน
โอ้ไปเอาสายไฟ
มันสายมันหลวม
สร้างพ่นก็มาตรฐานสร้างพ่น
สีที่สี่
อืมพูนสร้างพ่นย่างอยู่พูนวะ พี่อุปกรณ์การพ่นเพิ่น นี่ความตั้งใจมาที่แรกเพิ่นสิเอาสีนี่พี่น้องเอ้ยนี่ น้ำเงินแก้วครับผม จังได๋จังไปได้เขียวโกเบมาใส่จนเบิดคันบัด
สีมันอ่อนสีมันอ่อน
โอ้ ยพลาดเป้าอีกแล้วป้าอาว พลาดเป้าพลาดเป้า
น้ำเงินอ่อนโพด
พลาดกับพลาดคนละสีเว้ย
สีอะไร
บรรยากาศฝนตกครับผมโอ้นี่บอกอะไรแต่งเพิ่นสั่งมาล่ะปะโถ
เหลือเหลือแต่ไฟไฟ
มาเบิ่งอะไรแต่งครับมาเบิ่งอะไรแต่งพี่น้องบัดนี้ เฮีย มิชลิน อันนี้คืออะไรนี่
กระจก
กระจกใส่ของอเมริกาบ่
เออน่าจะแม่น
ดูหน่อยดิ กระจกอันนี้เป็นกระจกซองหมาครับพี่น้อง
นี่กัน
กระจกซองหมาครับบานกลมครับ มีหยังแน่นี่
ตัวตัวเดียวกันว่าเหมือนมีแต่ชุดกระจกกับผากับตุ๊กตา
โอ้มีผ้ามีธงพร้อมมีตุ๊กตา
ชุดไฟเก็บอิมพอร์ตมา
ชุดกระจกครับพี่น้องชุดกระจกครับผมขาจับกระจก ขาจับมิชลิน โอ้โห น่าทราบบ่นี่ นี่กระจกมองข้าง
รอส่ง ฮะ
กระจกมองข้างนี่ชื่อบ่
แม่นกับฝาขอบมัน
โอ้อะไรแต่งปลาอามจัดเต็มคือเก่ามาทาน ทิ้งให้เทค
เออ
ขากระ ยังนี่กระจกส่องกันชนฮีโน่สิงไฮเทคเอ้าเขาขึ้นกระจกส่องหมาหันเฮา จะสร้างเอิ้นบ่คือกัน ไปใส่ละปลาอามไปใส่ละ
เดี๋ยวงงอยู่
โอ้ปลาอามปลาปลาอามยังงงการต่อไฟอยู่โอ้ ติดตามตัวครับพี่น้องติดตามตัวครับเป็นสิต่อไฟให้เบิ่งเลย
<laughs>
มาเบิ่งความสำเร็จเพิ่นมันสิสำเร็จหรือบ่สำเร็จครับ
สิสำเร็จหรือสิสำรวง
สายใดเป็นสายใดเปิดแต่ต่อตัวนี้แล้วก็
เงี้ยบ่
อันเปิดเบิ่งซะก่อนบ่
อืม ว่าตัวตัวนี้นี่ใช้อัน
สายไฟ
สู้ชีวิตหลายสายไฟก็ดี
บ่ดึงทึงถืด
นี่ มันก็บ่ติดเด้อเว้ยมันตัดของกันเด้อพี่โอ้ย มันนายจะควงขึ้น
เดี๋ยวติดฟิล์มให้พี่น้องเดี๋ยวก็รอครับ ยังเหลือเด้ยังเหลือเด้ปะใส่นี่ ดาบปัตผลบาน เพิ่มเดี๋ยวโอ
เอ้
ยคนละขั้นพอแล้ว
อจักหน่อยก็รอจักหน่อยก็รอ
ขากระจกช่างนัดเหมือนเดิมนะครับ สงสัยจะบริการช่างนัดคือเก่านะครับ
ตีนเจ้าก่อน
ตีนเศร้าพาไปล้างแผลได้มือนั่น
ไปเหยียบอีหยัง
เตะแก้วแก้วอยู่หันอยู่ตีนแก้วล้มลงเตะ ถึงจังหวะมันตกลงมันบาดตกลงอัน เจ้าซื้อส่งของยางไปพอดีนะ ตีนไปไปเอา เป็นจังใดบัด เลือดย่อยเลือดยัง
แม่งบ่มีงานเพิ่นแฮงเอาตีนมาหาเตียนนั่นเตียนนี่
อืม ปลาคือคิ้วล่ะ
อืมอืมอืมแม่นบ่ล่ะ
<laughs> โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นคิ้วคนละอัน บ่แม่นคิ้วสายไฟ พี่น้องถ่ายแป๊บนึงเด้อครับพี่น้องให้เพิ่นต่อก่อนเดี๋ยวจะมาเบิ่งนะครับ อืมมาต่อครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ทันได้อยู่นี่
อ่า กำลังไล่สายครับ โอ้ยก็ว่ามันสิได้แล้วมั้งหั่นนี่นึกว่าสิต่อแล้ว
ไปเลี้ยว ไปเลี้ยวมัน
ไปเดี๋ยวอยู่ลุม
บ่
เออ
มันมันอยู่ทางหน้านำบ่วะ
นี่ยัง เอางง
โอ้ไฟตัวนี้ไฟเลี้ยวเออ
เออ
ไฟดีมันต่างหากเนาะไฟดีอยู่ลุ่มเนาะโอ้ยหามึงเอ้ย
ไปเรียกตั้งหาก มันจะสองหลอดอยู่หั่นเด้ นั่นเขียนบ่ล่ะบ่สิต่อบัด
เดี๋ยวหาก่อน
หาอีกล่ะ
อืม
โอ้ยมึงหานี่หาอีหยัง
ไฟดี
กูมืดอื้อคือเลยทั้งในนี่ดำสีดำหลาย กำลังพันกำลังพันสายครับ
ตัดไม่ตัดไม่ตัด
คนต่อกับท่านมั่นใจไม่ได้หรอก
ฉันงงงแงกอยู่
อืม ลองลองไปสละ ฝั่งนี้มัน บ่เห็นครับมันต้องเบิ่งฝั่งพี่ เนี่ย
อืมมันคือสั่นเลยสายไฟ
สัน สันก็ต่อเอาตัวเนาะ
ฉันตัดยาวตัว
อ่า
ไม่พอซื้อเรือขายเนาะ
เลือขายเท่านั้นแล้ว ล่าไฟผู้ใดนี่คือสองอันสามอันซ้อนกันอยู่นี่
หรือคัน
มึงใช้ไฟได้เป็นนี่บ่คันเดียว
เอากับอันบันไดขางนี่
โอ้กูลืม
นั่งบันไดขาง
กูว่าไอ้ล่าไฟนี่มาใส่ซ้อนครับบ่ดอกก็ดอกก็เดียว เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวกำลังนะครับกำลัง
กำลังจุ่มใจ
กำลังจุ่มสายใส่กันครับ มึงมันสิติดหรือบ่ติด ถ้าติดแสดงว่าเป็นผลสำเร็จครับถ้าบ่ติดก็คือต้องมีสายใดสายหนึ่ง
ไม่
ต่อผิดบ่ บ่ใหม่ก็ช็อตบ่ช็อตก็ใหม่โลด เดี๋ยวนั่นบ่นี่อ้าวพร้อมนะครับผม
ยังสายดินดิ
เลยโอ้เลยอีกสายสายหนึ่ง เบิ่งมันสิติดบ่ครับ
มันสิบ่มุมสร้างบ่
มันสิฮอดเดี๋ยวย้อนมือเจ้าของหรือสิฮอดร้านช่าง ไปไปเปิดเบิ่ง
เดี๋ยว ยัง
อย่าพาพันดีหลายเทื่อนบ่แม่น
แม่นแต่ไงมันก็ต้องแม่น
<laughs> พันแล้วสิแก้วอีกซะดอก
บ่ทันได้ บ่ได้ต่อแต่มื้อนี้เด้สายไฟนี่
อืม <laughs> บ่ <coughs> ครับมา
นั่น
ในการนะครับพี่น้องมารอชมครับบัดนี้มันสิติดบ่
เดี๋ยวยังสายดิน
แต่แต่สายดินจักมีจักสายอย่างคือสายสายสายดิน
เอาสายดินกับสายเดียวนี่เด้มันมีหลายกว่า
โอ้
มันก็สิไปลงหม้องเดียวกัน
เอาตัวนี้ใช้ใช้ต่อใช้สายใดบัดนี้
หึ
ต่อได้บ่สายดิน
สายดินมันตัว มันสิออกบ่ล่ะ
ออกแล้วเว้ยขั้นต่อถือ
นี่นะมันสิถือกอยู่บ่นี่ เดี๋ยว
รอสักครู่ครับพี่น้อง อ้าวครับผมพี่น้องสายสุดท้ายแล้วครับผมมาลุ้นกันครับมันจะติดไหม สำหรับการต่อไฟเดียวป๋าอามนะครับ ติดบ่พี่น้องมาเบิ่งกันครับ เปิดเลย
หิวแล้วบ่
บัวขิวว้ายติดครับป๋า มาบมาบมาบเลยติดติดติด ไฟดีไฟดี
ฮะ
ไฟดีคือบ่ติด
ไปดี
นี่รอดนี่นี่ไฟดีนี่ รอดขาดบอกเบิ่งรอดเบิ่ง
น่าสิรอดขาดมั้ง
โอ้เป็นผลสำเร็จครับลูกพี่น้อง ติดเบิร์ดครับผมติดติดติด โอเคโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทสักก่อนครับผม บาย ให้ป้ามันต่อเบิร์ดก่อนเดี๋ยวจะไปเบิ่งใหม่ครับ